ตกใจกันไหมล่ะคะเด็กๆ ครูปิ่นอยากให้เด็กๆทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมีความรู้สึกท้อใจกับการเรียนนะคะ ใน อี พี ที่ สามสิบสี่ นี้นะคะ ครูปิ่นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคในการเรียนทุกอย่างไปได้นะคะ และที่สำคัญทีมงานจากบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์คุณครูทุกท่านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วย ถ้าอยากได้รับกำลังใจพร้อมกับเทคนิคการทำข้อสอบดีๆ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะน้องๆนะคะ กับรายการ อัพไอคิวออนไลน์ by Tutor เหมียว บ้านครูปู้ เดอะ ติวเตอร์ นะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันใน อี พี ที่ สามสิบสี่ ค่ะ ในเรื่องของประโยคความเดียวค่ะ มาทำข้อสอบกันเลยนะคะน้องๆ ข้อหนึ่งนะคะ ถามว่าข้อใดไม่เป็นลักษณะของประโยคความเดียวนะคะ ไม่เป็นหรือว่าไม่ใช่นะคะ ลักษณะของประโยคความเดียวนะคะ หนึ่ง ประโยคที่มี ประโยคที่มีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียว หรือเปล่าคะน้องๆ ข้อสอง ประโยคที่มีภาคประธานตัวเดียว ข้อสาม ประโยคที่มีความยาวเพียงบรรทัดเดียว ข้อสี่ ประโยคที่มีกริยาสำคัญเพียงตัวเดียวนะคะ มาดูกันค่ะ ประโยคที่มีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียวนะคะ อันนี้เป็นลักษณะสำคัญของประโยคความเดียวเลยทีเดียวค่ะ ข้อสอง ประโยคที่มีภาคประธานตัวเดียวนะคะ อันนี้ก็ใช่ ประโยคที่มีความยาวเพียงบรรทัดเดียว ใช่ไหมไม่ใช่นะคะ บางทีอาจจะเป็นอะไรคะ ความยาวอาจจะเกินบรรทัดหรือว่า เอ่อ ยังไงอะ <laughs> อาจจะแบบว่าไม่ถึงบรรทัดก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญของ เอ่อ ลักษณะนะของประโยคความเดียวนะคะ ประโยคที่มีกริยาสำคัญเพียงตัวเดียวอันนี้ก็สำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ข้อสามนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้ไม่ใช่ลักษณะ เอ่อ ที่สำคัญของประโยคความเดียวค่ะ ข้อสามเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อสองค่ะ ถามว่าประโยคในข้อใดเป็นประโยคความเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะน้องๆ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไรคะ พ่อกับแม่ไปเที่ยวภูเก็ต สังเกตดูไหมคะน้องๆว่ามี มีอะไรคะ มีพ่อกับแม่ แสดงว่ามีประธานสองตัวนะคะ จึงไม่ใช่ประโยคความเดียวค่ะ น้องและเพื่อนๆเรียนหนังสือกับคุณครู เห็นไหมคะ น้องและเพื่อนๆ ก็มีประธานสองตัวนะคะ จึงไม่ใช่ประโยคความเดียวค่ะสุนัขตัวใหญ่นะคะ วิ่ง สุนัขเป็นประธานนะคะ ส่วน ตัวใหญ่เนี่ยเป็นขยายนะคะ ขยาย วิ่งไล่กัดเป็นกริยานะคะ แมว แมวเป็นกรรมนะคะ แมวตัวเล็กอันนี้ก็เป็นขยายนะ ในสนามหญ้า ในสนามหญ้านี่ก็คืออะไรคะ เป็นขยาย เป็นตัวขยายกริยาเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีประธานเดียว มีกริยาเดียวนะคะ จึงเป็นประโยคความเดียวนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสี่ เธอหรือฉันจะถูห้อง เห็นไหมคะ มีเธอหรือฉัน มีให้เลือกนะคะ มีสองประธานด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ ข้อนี้จึงไม่ใช่ประโยคความเดียวค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะน้องๆ คือข้อสามนั่นเองค่ะ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ มาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ถามว่าข้อใดเป็นประโยคความเดียว อ่ะ มาดูกัน แม่ล้างจานและแก้วอยู่ในครัวนะคะ แม่ล้างจานและแก้วอยู่ในครัว ข้อสอง พ่อขุดดินปลูกผักและดอกไม้ ปลูกผักและดอกไม้ เห็นไหมคะ มีอะไรคะ มีสองกริยาเลยนะคะ ปลูกทั้งผักแล้วก็ดอกไม้นะคะ ข้อสาม คุณตาและคุณยาย อันนี้ก็มีประธานสองตัวเหมือนกัน ข้อสี่ น้องชอบอ่านหนังสือวิชาภาษาไทยมากที่สุด น้องชอบอ่าน น้องก็คือประธาน ชอบอ่านก็คือกริยา หนังสือภาษาไทยเป็นกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีแค่อะไรคะ มีแค่ประธานเดียวแล้วก็มีกริยาเดียวนะคะ จึงเป็นประโยคความเดียวนั่นเอง ส่วนแม่ล้างจานและแก้วอยู่ในครัว เห็นไหมคะ แม่ล้างจาน ล้างทั้งจาน แล้วก็ล้างทั้งอะไรคะ ล้างทั้งแก้วเลยนะคะ ก็คือเปรียบเสมือนมีสองกริยานะคะ เพราะว่าแม่ล้างจานแล้วก็ล้างแก้ว จึงเป็นประโยคที่ไม่ใช่ประโยคความเดียวนั่นเองค่ะ คำตอบในข้อนี้ที่ถูกต้องก็คือข้อสี่นะคะ มีใจความสำคัญเพียงแค่ใจความเดียวนะคะ มีแค่ประธานเดียว แล้วก็มีแค่อะไรคะ มีแค่กริยาเดียวนะคะ จึงเป็นประโยคความเดียวค่ะ ข้อสี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะข้อสี่ถามว่าประโยคในข้อใดมีขยายกริยานะคะ มาดูกัน มาหากริยากันก่อนค่ะ ข้อหนึ่งสมศักดิ์นั่งรถไปโรงเรียนนะคะ กริยาก็คืออะไรคะ นั่ง มีขยายกริยาไหมคะ อันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ ข้อสองสมศรีพับดอกบัวได้สวยงามมาก กริยาคืออะไรคะ พับ ดอกบัวเป็นกรรมนะ ได้สวยงามมากนะ ขยายไหมคะขยายนั่นเองนะคะ เขาบอกให้รู้ว่าพับได้ทำไมคะ สวยงาม ข้อนี้จึงมีขยายกริยานั่นเองค่ะ มาดูข้อสามกันก่อน สมศักดิ์กำลังเรียนนะคะกำลังเรียนเป็นกริยาไม่ขยายไหมคะ ไม่มี สมทรงถูกสุนัขที่บ้านคุณยายกัด มีคำว่ากัดนะคะ เป็นกริยา มีขยายไหมคะ สมทรงเป็นกรรมใช่ไหมคะ สุนัข สุนัขเป็นประธานนะ อันนี้ก็ไม่มีขยายกริยาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้ออะไรคะ ข้อสองค่ะ ข้อนี้นะคะ มีคำว่าสวยงามมาก ขยายคำว่าพับ ซึ่งเป็นกริยา ข้อนี้จึงมีขยายกริยาค่ะ ข้อสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ น้องๆ ถามว่าประโยคในข้อใดมีขยายประธาน ประโยคในข้อใดมีขยายประธาน มาดูประธานกันก่อน น้ำท่วมเต็มทุ่งนาเลย น้ำคือประธานนะ มีขยายไหมคะ ไม่มีนะคะ ข้อนี้ ข้อสอง อึ่งอ่างร้องกันเสียงดังมาก อึ่งอ่างคืออะไรคะ อึ่งอ่างคือประธาน มีขยายไหมคะ มีขยายอึ่งอ่างไหม ไม่มี ข้อสาม งูเห่าตัวใหญ่กำลังแผ่แม่เบี้ย งูเห่าเป็นประธาน บอกให้รู้ว่างูเห่าทำไมคะ ตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นตัวใหญ่เป็นขยายประธานนั่นเองค่ะ ข้อสี่ แมวกินปลาทูตัวใหญ่ในจาน แมวเป็นอะไรคะ เป็นประธาน มีขยายไหมคะ มีแต่ตัวใหญ่เนี่ย แต่ว่าตัวใหญ่นี่มันขยายอะไรคะ ขยายปลาทูซึ่งเป็นกรรม ไม่ได้ขยายประธาน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่มีขยายประธานนะคะ คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อ ข้อสามนั่นเองค่ะ มีคำว่าตัวใหญ่นะคะ ขยายคำว่างูเห่า ซึ่งเป็นประธานในประโยคนั่นเอง ข้อสามเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ น้องๆคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของ สรุปนิดหนึ่งนะคะ สรุปกับเรื่องราวของประโยคความเดียวนะคะ ประโยคความเดียวเป็นยังไงคะ ประโยคความเดียวก็คือประโยคที่มีใจความสำคัญเพียงใจความเดียวนะคะ แล้วก็เรียกว่ามีเรื่องเดียว มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องเดียว มีประธานเดียว แล้วก็มีกริยาเดียว เท่านั้นเอง จำง่ายๆนะคะ ในเรื่องของประโยคความเดียว มีแค่นี้ค่ะน้องๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้และความสุขอย่างเต็มเปี่ยมกันไหมคะ อย่าลืมกดติดตามเพจนะคะ แล้วก็ YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ ครูปิ่นขอฝากคำคมเล็กๆ น้อยๆให้กับเด็กๆนะคะ เอาไว้ว่าการเรียนที่ดีนะคะ ไม่ใช่การเรียนอย่างหนัก แต่เป็นการเรียนในสิ่งที่รัก และเป็นการเรียนในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ